ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะ ฝนตกบ่ได้หยุดเลยครับตกคู่มือคู่มือยามมื้อเช้ามาทรงมีแดดออกสวยๆมา แบบมีฝนปอแปะปอแปะตลอดเลยนะครับนะ มื้อนี้ Winya พาเที่ยวก็เลยสิ เข้าไปเบิ่งในตลาดตรงที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่ ที่เฮ็ดแบรีเออร์เนาะ ออกมาแล้วไปนะครับมันหลายมือหลายแล้วเด้และเป็นเดือน แล้วนะที่เขาเจ้าขุดอยู่หั่นเนาะ เห็นเฮ็ดอยู่ตลอดแต่จักสิเป็นเป็นจังใดความคืบหน้าเป็นจังใดแน่ ฝนตกแบบนี้เขาเจ้าเฮ็ดได้บ่หรือว่า เฮ็ดบ่ได้หรือหยุดไปเลยจังใดเดี๋ยวคอยติดตามนะครับเนาะ เริ่มคลิปจากร้านโมนันซ่านี่แหละครับพี่น้องโอ้เขาเจ้ามี หลายแนวให้ นะครับนี่มีที่มุมที่พักพร้อม ขอบผมกาแฟนะครับมีสวนน้ำพร้อมนะครับนะ ของฝากขนมเปี๊ยะยังโรงแรมยังมีคาเฟ่และสวน สัตว์เพิ่นว่าโอ้นะเอา ไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว Winya พาเที่ยวก็สิพาไปเบิ่งถนนน้ำพี่น้อง ถนน เขื่อนโบราณเฮาเป็นจังไดแน่มันคือทรง นั่นแท้น้อ นะครับ คือทรงโดนแท้เนาะ คือทรงโดนแท้ นะครับเพิ่นติดขัดอีหยังเพิ่นจังใด หรือว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วก็บ่ทันรู้ดอกบ่ทันได้ไป เบิ่งนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วบ่ได้เข้าไปเบิ่งนะครับเบิ่งรายละเอียดเนาะไป พาไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งกัน นะครับ ไป เริ่มคลิปจากร้านโมนันซ่าร้านกาแฟร้านสวนสัตว์สวนยังไงล่ะเพิ่นอยู่หั่นล่ะ ถ้าที่พี่น้องก็มาเคลื่อนบ่ละสิฮู้จักเนาะ ร้านโมนันซ่าน่ะนะครับนะ อยู่ตรงซ้ายมือมีที่พักหยังพร้อมเพิ่นละอยู่หั่น นะครับแม่ย่างเคยไปนั่งดื่มกาแฟแซ่บๆอยู่หั่นอยู่เด้ กาแฟมีเตา ใหญ่ มี กระต่ายมีแคะมีแกะยังอยู่หั่นหลายอยู่นะครับตอนนี้เห็นเพิ่นว่ามันเปิดที่พักแล้ว เป็นที่พักนะครับมีที่พักมีหยังพร้อม ฟังหันเห็นป้ายเนาะเริ่มคลิปมาเห็นป้ายมีสวนน้ำพร้อม แต่บ่ทันเข้าไปเบิ่งจักเที่ยนะครับบ่ทันไปสอบถามรายละเอียดเนาะ ถ้า เอฟ ซี ผู้ติดตามแม่ย่าอยู่ตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งว่า มีสวนน้ำอยู่ข้างในแม่นบ่เนี่ยมาคุยกันเบิ่งนะครับเด้อ หรือท่านใดที่ชมอยู่เนาะ ก็ลอง คอมเมนต์มาเบิ่งว่ามีสวนน้ำ อีหลีบ่อยู่ในหันหรือมีหยังแน่ๆอยู่ในหัน นะครับแจ้งให้ทราบนำแน่เด้อนะครับ ครับ อ่ะ นี่นะครับไฟแวบๆอยู่ข้างหน้าเฮานี่ล่ะ นะครับเริ่มคลิปตรงบ้านทุ่งโป่งเนาะ นะครับ ว่าเป็นจังไดถนนหนทางเขาเจ้าแล้วล่ะไปมันคือโดนอยู่เนาะเนี่ย โดนเลยเด้พี่น้องโดนเติบแล้ว นะครับ โดนโดน จะฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหรือเขาเจ้าหยุด ช่วงฝนตกฝนตกเฮ็ดยากคือจังไดพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งนำกันไปเบิ่งนำกัน ถนนนี่บ่เป็นตาแซงเลยครับถนนเส้นทึบเพราะว่ามันมีทางแยกทางออกทางเข้าหลายเนาะ อยู่จุดนี้นะเห็นบ่ เนี่ยเส้นทึบคู่นี่ เข้าไปก็บ่บ่สมควรสิแซงเข้ามาก็บ่สมควรสิแซงนะครับเนาะ เพราะมันมีทางแยกเห็นบ่ว่าหันก็แยก แล้วก็นี่แยกแยกอ่าบ้านโน้นอ่า บ้านโน้นจิกนี่ก็แยกเห็นบ่ครับนี่ก็แยกมีแต่แยก รถหลายๆอย่าง สาเล้งสามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเกษตรกรเฮาเขาก็ออกเนาะมันแยกหลาย นะครับลดความเร็วนะครับเด้อ เห็นทางแยกบ้านโน้นจิกก็ลดความเร็วนี่เห็นป้ายสีส้มๆไฟแวบๆนะ ฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย แล้วไปเนาะ อันแล้วนี่ต่อมาพี่ก็คงสิดีเนาะพี่น้องมันก็คงสิงามสวยงาม พี่น้องครับเมื่อเริ่มจากพี่ละ ตัวเขาเจ้าแล้วสิเป็นจังใดเขาเจ้าเฮ็ดก็สิเป็นจังใดเนาะพี่น้องละ เนี่ย ถนนช่วงนี้บ่ทันลาดยางมาเด้พี่น้องเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เด้อให้ระวังจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาไปเบิ่งใกล้เอาขุด ขุดบ่ทันได้ขุดแล้วอยู่หาตาเหล็กมาวางมาเบิดแล้ว เพื่อ ปรากฏว่าเหล็กกันว่างมาแล้วนะครับพี่มาแล้วโอ้ได้ได้ได้ เหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่เนาะ คงบ่โดน ก็สิ ก็สิประมาณ โอ้เขาเจ้าก็ขมักเขม้นอยู่เด้บ่โดนนะครับพี่น้องคงสิแล้ว เร็วๆนี่ล่ะเหลือแต่เทปูนอย่างเดียวต่อโครงเหล็กก็ ขุดถนนออก เหลืออยู่หน่อยนึงเนี่ย ผู้ตีแบบตีแบบผู้สิเทก็เทเนาะ เดี๋ยวนี้เทบ่ยากแล้วพี่น้องผู้ใดโอ้ยาวอาลาดแล้วพี่ อาลาดอาลาดเลยพี่น้องพี่เฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดแล้วอาจสิเทถนนขึ้นอีกอยู่เด้ซ่อมเบิ่งพี่น้อง เพราะว่ามีมีเส้นลวดโผล่อยู่เห็นบ่ หม่องตรงตีนมันแม่นบ่หม่องตรงตีนเลียนไล่ ริเบอร์ยังอ่ะ เออใน ไอ้แบรีเออร์นั่นน่ะเห็นบ่มีมีเส้นเหล็กโผล่อยู่ เขาเจ้าต้องเทปูนขึ้นมาจังหน่อยอยู่เด้นะครับนะ แล้วร่องข้างๆซ้ายมือนี่ บ่แน่ใจว่าสิเฮ็ดจังซี่หรือสิเท เป็นถนนไปเลยนะครับบ่ทันได้ทราบ ก็เหลือหลายอยู่ดอกครับถ้ามันเทถนนนำหยังนำ นะครับ ก็คอยติดตามเบิ่งนะครับว่าเป็นจังไดแน่ ก็ถือว่า เบลเลอร์คิดว่าบ่เกินอาทิตย์หน้าคงสิสำเร็จเรียบร้อยนะครับ คงจะเสร็จสมบูรณ์เนาะ นะครับ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งในตลาดน้ำนะครับตลาด ทางแยกตรงไฟแดงข้างหน้าเฮานี่แหละ ที่เลี้ยวไปทางอำเภอนะครับว่าเป็นจังไดแน่ช่วงนั้นนะ เขาเจ้า ตอนนั้นก็เฮ็ดไงกุ๊บอยู่นะ พี่น้องประชาชนอยู่แถวนั้นก็ ลำบากอยู่นะครับฝุ่นมันหลายเนาะไปไปเบิ่งว่าเขาเจ้าลาดยางไป พอมีโครงการว่าสิลาดยางใหม่ ปรับปรุงลาดยางใหม่เนาะเฮ็ดใหม่ ครับก็สิดีอยู่นะครับ ว่า Winya ก็คิดว่าอยู่เอ้ยอำเภออุบลรัตน์เฮาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถนนหนทางคือ โอ้ยบ่ทันแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้เทอยู่ เอา นี่ เบิ่งเอาพี่น้องเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นน้ำโชะแชะคือเก่าอยู่ น้องยศ น้องน้องขายกาแฟอยู่นี่นะครับร้านน้องยศกาแฟอยู่หันนะครับนะ อืมนี่ โอ้ยบ่ทันแล้วพี่น้อง ก็ลำบากจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากฮอดพี่น้องผู้ขู่สุคนน่ะที่เข้ามาในอำเภออุบลรัตน์ ที่มุ่งหน้าไปทางบางแสนสอง นะครับ เพราะว่าถนนหนทางเขาเจ้าสิปรับปรุงหรือ พัฒนาขึ้นให้ใหม่แต่ว่าหากบ่ทันได้ อ่า แล้วนะครับกำลังบดถนนหรือกำลัง เขาเอิ้นหยังอ่ะ มันมันเป็นวิธีการของเขาเจ้านะครับ เฮ็ดไว้สภาพแบบนี้ให้รถแล่นก่อนได้ครับให้รถแล่นผู้หมวดทั้งสันกัน บ่เห็น อืม นะครับ กะ กะลักษณะ นะครับคนคนที่ อ่า คือเขาเจ้าเฮ็ดถนนนี่เขาเจ้าสิสิ เขาเจ้าสิเฮ็ดจังไดนะ คือคือเคยเห็นมาก่อนเขาเจ้าสิปล่อยไว้จังซี่แหละครับเอาน้ำมาหดแล้วให้รถแล่นไปแล่นมาคือให้มันแน่นไปในตัวนะ คาดว่านะครับ แต่ก็บ่เป็นคนได้เฮ็ดถนนดอก เคยเห็นนะครับเคยเห็น แบบนี้แหละ นะครับ คิดว่าบ่โดนนะครับเพราะรถ อ่าบดยางมาแล้วจอดอยู่ข้างในนั่นเห็นบ่น่ะจอดเทเลยนะ นะครับ คงบ่โดน นะครับคงสิรอโอกาส เหมาะๆนะครับเขาเจ้าเทบ่ยากนี่ครับรถคู่มือนี่ เนาะ รถเอารถยางดำๆมาลุยลุยลุย เทไปแล้วบดกับบดน้ำก้นอาดลาดอาลาลาดยาวฟืดแล้วก็ ลาดต่อลาดต่ออยู่เพราะมันนั่นล่ะเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ มือสองมือได้แล้วนะครับมือเดียวก็แล้วเห็นนะ อาลาดอาลาด นะครับขอแจ้งข่าวให้พี่น้องทราบนะบ่ท่านได้แล้วเด้อครับเด้อ การสัญจร ต่างๆอาจสิ อ่าลำบากจักหน่อย รถผู้ใหม่ๆอาจสิเปื้อนนะครับ <laughs> นะครับต้องทำใจนะครับเป็นรถหน้าฝนนำได้เพิ่มล่าง คือ Winya เนี่ยบ่ล้างจักเทื่อ สองสามเดือนแล้วก็คลึกคละอยู่หั่นล่ะนะครับเนี่ยฮอดตรงหน้าสภ.พี่ล่ะครับบ่ทันแล้วจักแนวเด้อครับเด้อเขาเจ้าก็สิบดมันเป็นวิธีการวิธีกรรมของเขาเจ้าเนาะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนบ่แม่นเทเทเลยนี่มันอาจสิบ่แน่นเนาะนี่ฮอดดีนะครับเนาะหน้าสภ.พอดีเลยทางเขาแยกเขาบาวานพระบาทเนี่ยนี่หน้าสภ.สถานีตำรวจภูธรอำเภออุบลรัตน์เท่านี่แหละขอนแก่นเท่านี่นะครับถึงนี่เลยนะครับเริ่มจุดหมายจุดนี้แหละนะครับนะกับพระท่านแล้วดีนะครับคาดว่านะครับ Winya คาดว่าสิ้นเดือนนี้นะครับนี่กับวันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบหกเห็นปะยี่สิบหกแล้วนะครับวันที่ยี่สิบหกแล้ววันนี้เนาะก็บ่โดนนะครับพี่น้องคงสิสิมีการเฮ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนี่ก็สิ้นเดือนอาจจะสิ้นเดือนอาจสิเฮ็ดนะครับเฮ็ดเฮ็ดช่วงสิ้นเดือนแต่ฝนมันตกก็จะสิเฮ็ดยากอีกล่ะก็ค่อยติดตามเอาสรุปง่ายๆคือว่าถ้าถนนนี้แล้วมือใดตีเส้นแล้วมือใด Winya มาเกาะติดสถานการณ์หรืออาจจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับบ่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube Winya พาเที่ยวช่อง Facebook ทองทองบางนี่ก็สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่บ่เศร้านะครับเนาะแล้วคอยติดตามนะครับให้กำลังใจกันคลิปนี้สวัสดีครับ